บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน สามกล่องร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
กล่องร้อยนะ เอาไปสามกล่องครับวันนี้ หนึ่งอย่าง สองอย่าง แบบกลมอีกหนึ่งอย่าง ร้านนี้อยู่ทางออกฝั่งฉะเชิงเทรานะครับ ของ ตลาดคลองสวนร้อยปี อ่า เพื่อนๆที่มาเที่ยวนะครับ แวะมาชิมกันได้ บ้าบิ่นทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ขนมบ้าบิ่น ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ขายขายตามตลาดนะครับ ร้านนี้ ตลาดคลองสวนจะเปิดเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ สามกล่องร้อยนะทุกคน กล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยครับ